พี่น้อง มื้อนี้สิมาเฮ็ดไอ้ห่อหมก ห่อหมกปลาช่อนหรือปลาคอนั่นเอง อันดับแรกเราต้องขูดกะทิก่อน ขูดมะพร้าวก่อนไปเฮ็ดน้ำกะทิ หลายแฮงประมาณ 5-6 หน่วย หลังจากขูดเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เราก็มาคั้นเอาน้ำมันบัดนี้ เราต้มน้ำร้อน ก็มาราดลงในกะทิ ในกะทิไอ้น้ำมะพร้าวนี่แหละ ให้มันออกครับ ข้นแฮง เขาจะห่อหมกปลาช่อนสามตัว ปลาคอสามตัวครับ นี่พี่น้อง ปลาคอสามตัว เขาแล่เอาแต่เนื้อมันครับ วันนี้เขาสิห่อหมกสามตัวได้ประมาณนี้แหละ เพราะว่าเขาบ่เอา มันสิบ่มีก้างเลย เอาแต่เนื้อล้วนๆครับ ตอนนี้กำลังเฮ็ดกระทงอยู่พี่น้อง เฮ็ดกระทงใส่ห่อหมก สิได้จักกระทงเนาะมื้อนี้เนาะ สาม หก เก้า เก้ากระทงแล้ว พี่น้อง ขั้นตอนการปรุงห่อหมกปลาคอ กะปิครับ <coughs> เอาลงไปละลายก่อน ละลายกะปิก่อนครับ ต่อไปใส่พริกแกงลงไปเลยครับ พริกแกงตำเอง โขลกเอง
เอาไปละ พอนะ
สีสันบัดนี้เปลี่ยนแล้ว พริกแกงลงไป ต่อไปเอาน้ำกะทิลง แล้วก็คนไปเรื่อยๆครับ ให้พริกแกงมันละลาย คนไป คนไป ต่อไปครับ ใส่แป้งลงไป นี่ก็แป้งอย่างนี้ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปพี่น้อง คลุกเคล้าให้มันเข้ากันบัดนี้ ต่อไปใส่ไข่ครับพี่น้อง
ใส่มะเขือไปเลย
สองใบ ใส่ลงไป สามใบ สี่ใบ เบิ่งพี่น้อง เครื่องปรุงนี่หลายๆเด้ เครื่องปรุง ขนาดมะพร้าวยังหกโมง ต่อไปใส่ผงขาวลงไป หนึ่ง หนึ่ง สอง
พอบ่
สาม
เอาเลย
ผงชูรสพี่น้อง ใส่อีกจักหน่อย มันจะได้แซ่บๆ แซ่บให้มันลงไป น้ำกะทิ คุณ
ค่อยๆตัก ลง
ใส่ลงไป ละลายเครื่องมาดิ ละลายเครื่อง คนไปคนมาให้มันเข้ากัน เทลงไปเลยครับคุณ น้ำกะทิล้วนๆนี่
พอพอพอก่อนพอก่อนเดี๋ยวอ่อนเดี๋ยวแข็งเดี๋ยวเละ ไปก่อนนาเละมาไปกับลูกเนี่ย เดี๋ยวหาว่าตี
สี่ คลุกไปคลุกมาคนไปคนมาให้มันเข้ากันครับ
น้ำตา
อันนี้คือเขาเอาไป คั่วแล้วก็มาชิมก่อนครับแล้วเขาปรุงในนี่เดี๋ยวมันแซ่บหรือบ่หรือว่ามันขาดอีกอย่างเขาต้องชิมก่อนเลย เติมน้ำปลาลงไปครับมันจางหน่อยนึงพอแล้วน่าสิโอเคแล้วกัน แซ่บแล้วนัวแล้วมันแล้วก็เอาไปพี่น้องเลย เนี่ยเนื้อปลาเขาเตรียมไป มันก็สิมาใส่ในกระทงไปนี่
แต่รู้ขนาดนั้นนะ
ใส่ในกระทง เขาใส่เต็มทุกกระทงแล้วเขาก็เอาน้ำเนี่ยครับ มาตักใส่ในกระทงนี่เราก็ไปนึ่ง เลี้ยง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 
เอามันมานะ
สี่ชิ้นบ่
เยอะไปมั้ย
บ่หลายดอกพอดี ใส่ลงไปสี่ชิ้นครับพี่น้อง เพราะเป็นหนึ่งมันก็ฟูขึ้นมาในเนื้อปลาเนี่ย ต้องเป็นปลาคอได้พี่น้องมันจังแซ่บ ปลายังก็ให้ได้มาหรอกผมคิดว่าแต่ว่าปลาคอนี่เนื้อมันสิฟูแล้วเข้าไปนึ่งแล้วครับ ซึ่งนี่คือนึ่งได้เฉพาะ หากระทงหกกระทงจังซี่เขาก็นึ่งหลายๆเทื่อหลายๆรอบ ต่อไปเขาก็สิมาตักเลยครับ
เอาลงเลยเหรอตัวที่เหรอ อ๋อ
ต่อไปเขาก็มาตักเอาน้ำที่เขาปรุงเรียบร้อยแล้วมาใส่ในกระทงครับ
หนักไปเปล่า มึงจำเองเด้อมึงตวงเองมานั่น
เทลงไป ใส่อีกบ่ หลังจากนั้นเขาก็จะไปนึ่งครับพี่น้อง ถ้ามานึ่งสักครึ่งชั่วโมงครับ20 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเจอกันตอนมันสุกเลยนะครับเนาะ ผ่านไป ครึ่งชั่วโมงพี่น้อง เบิ่งนะ เนื้อปลาฟูครับ เนื้อปลาคอ หลังจากนั้นเขาก็สิมาหยอดน้ำกะทิ หัวกะทินะครับหยอดลงไปน้ำมันก็จะสวย หยอดลงไป เห็นไหมพี่น้อง หัวกะทิ มาหยอดน้ำมัน ก็จะ สวยกันเลยล่ะ แล้วก็มาเติมใบมะกรูดกับ พริกแดงครับ ใบมะกรูดหั่นฝอย มาเติมน้ำมันให้มันสวย มันอาจจะ ว่าบ่ค่อยแซ่บปานใดพี่น้อง พอเราเติมนี่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ทิ้งไว้สัก5 นาทีก็ได้นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับ เห็นบ่พี่น้องสวยงามบ่ เติมกะทิลงไปแล้วหน้ามันก็สิน่ากินแฮงแล้วนะโอเคครับ ปิดฝาไว้คือเก่า 5 นาทีผ่านไปเราค่อยมาเบิ่งครับ หลังจากเติมกะทิลงโรยหน้าพี่น้อง ผ่านไป 10 นาที สุกเรียบร้อยแล้ว เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ห่อหมกปลาคอหรือว่าห่อหมกปลาช่อนนั่นเอง โอเคครับ ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้แหน่ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ